ฉันสนใจเจ้าของร้านว่ะ ขอเบอร์เลยดีไหม
คุณปุ้ยนี่ทั้งสวยทั้งฉลาดเลยนะครับ
แล้วคุณกันชอบไหมคะ
เสร็จเพื่อนฉันแน่พ่อหนุ่มนักธุรกิจ
ไม่ทราบว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
ฉันเข้าใจนะว่าใครๆเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละ อุ้ย แกรู้ยังว่าพี่อุ้มแผนกเราอ่ะเขาออกจากงานแล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ เขาได้งานใหม่เหรอ
เปล่า เขาได้สามีใหม่ เห็นว่าเป็นคนสวีเดนรวยมากด้วยนะ
โหแจ็คพอตได้ผัวรวยด้วยอ่ะ อยากมีผัวรวยแล้วออกจากงานบ้างจัง
อย่างเราอ่ะฝันไปก่อนละกัน ปีใหม่นี่แกจริงดิ เปลี่ยนไปมากเลยอ่ะ
ใส่ทองเส้นใหญ่เลยนะ ไม่เจอกันตั้งนาน เป็นเศรษฐีแล้วเหรอ
ก็ธรรมดาแหละสามีฉันรวยนี่
แกก็ได้สามีรวยเหรอ ทำไงอ่ะ สอนฉันบ้างสิ ฉันอยากได้สามีรวยบ้างอ่ะ
ได้สิเดี๋ยวฉันจะสอนให้ ฉันจะเปิดคอร์สหาผัวรวยให้พวกแกเองพึ่งแกสนใจไหม
ไม่เอาอ่ะ นี่ปุ้ย แกไม่คิดจะถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนเลยหรือไง มาถึงก็ขอเคล็ดลับผัวรวยอย่างเดียว เข้าท่าดีเนาะ
นี่ชอบแบบไหนอะ อย่างแรกเลยนะเราต้องทำตัวสวยตลอดเวลาอันนี้สำคัญ
ข้อนี้ใครๆเขาก็รู้ปะ ผู้ชายเขาก็ชอบผู้หญิงสวยกันทั้งนั้นแหละ
ฉันถึงบอกว่ามันสำคัญไงแกดูเพื่อนบ้างสิอย่าพึ่ง สภาพแบบเนี้ยมัดใจชายไม่ได้หรอกงั้นอย่างแรกฉันจะให้แกไปแต่งตัวให้ดูดีก่อน
เราต้องทำไงอ่ะ
เสร็จแล้วจ้า
โห พอแต่งแล้วก็ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะปุ้ย แกแต่งหน้าขึ้นอะ
จริงเหรอ
ทีนี้แหละไปหาผู้ชายได้
หืม นี่มันหลักสูตรเร่งรัดเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวฉันจะพาแกไปหาผู้ชายดีๆรวยๆพึ่งแกจะไปด้วยไหม
ไม่ไปอ่ะ ขอให้ได้รวยๆสมใจนะจ๊ะ
เชิญครับ เชิญเข้ามานั่งก่อนได้เลยครับ นั่งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเมนูมาให้
ร้านเนี้ยแหละเป็นแหล่งรวมคนมาจากหลายที่ต้องมีคนรวยบ้างแหละ
แต่แก ฉันว่าฉันสนใจเจ้าของร้านว่ะ
นี่ครับเมนู ฮัลโหลครับ อาหารเสร็จตั้งนานแล้วครับ แต่ยังไม่มีไรเดอร์มารับเลย
ฉันว่าร้านนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เจ้าของร้านอะต้องรวยมากแน่ๆ
ก็จริงนะ แต่
เอาคนนี้แหละ ขอเบอร์เลยดีไหม
ใจเย็น เราต้องมีชั้นเชิง ฉันว่าเรากลับไปเตรียมตัวกันก่อนไหม
อืม ก็ได้ งั้นสั่งอาหารดีกว่า
อืม ผู้ชายอ่ะเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงสวยอย่างเดียว เขาชอบผู้หญิงเก่งด้วย
หืม นี่ต้องเรียนวิชาเลขด้วยเหรอปีใหม่ ทำไมต้องเรียนพวกนี้ด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าพวกที่เป็นเจ้าของร้านได้ ก็ต้องมีความรู้พวกนี้ด้วยใช่ไหมล่ะ โดยเฉพาะเรื่องตัวเลข แกต้องแม่น จะได้คุยกับพวกเขารู้เรื่อง
นี่เราต้องหารากที่สองหรือว่ารัศมีวงกลมไปคุยกับเขาเนี่ยนะ
เราไม่ต้องเรียนลึกขนาดนั้น เอาแค่พวกกำไรต้นทุน แค่นั้นก็พอแล้ว แล้วก็เสริมเรื่องเศรษฐกิจนิดหน่อย จะได้ไม่น่าเบื่อไง อันนี้ หนังสือพวกนี้เป็นของสามีฉันเอง ทุกวันนี้เขาก็ยังเรียนรู้เรื่องพวกนี้อยู่
แล้วแฟนแกเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ไม่ใช่ แฟนฉันเป็นนักลงทุน แล้วก็ทำกิจการส่วนตัวที่ต้องรู้เรื่องบัญชีด้วย ฉันเองอ่ะก็ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปด้วย อ่ะ อ่านซะ
กันคะ ปุ้ยว่าสเต็กจานนี้ถูกไปนะคะ กันได้กำไรเหรอ แซลมอนชิ้นนี้ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นเกรด เอ รับมาก็น่าจะหลายบาทเลยนะคะ
ใช่ครับ คุณปุ้ยดูออกด้วยเหรอ
คือมันต่างจากที่ปุ้ยเคยกินที่อื่นมาเลยอะค่ะ แต่ปุ้ยติดเรื่องเดียวนะคะ คือเรื่องราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท เมื่อเทียบกับต้นทุนมันถูกไปไหมคะ ถ้าไม่อยากปรับราคาลงแล้วกลัวส่งผลต่อลูกค้าเก่า งั้นลองปรับปริมาณดูไหมคะ จัดองค์ประกอบในจานแต่ขายราคาเดิม
โห มันรู้เยอะกว่าที่เรียนอีกนะเนี่ย
คุณปุ้ยนี่ทั้งสวยทั้งฉลาดเลยนะครับ
แล้วคุณกันชอบไหมคะ
เสียดายเพิ่งน่าจะมาด้วย
งั้นวันนี้ไปดูหนังกันไหมครับ
ค่ะ
กัน
ครับคุณกิต
วันนี้ไอซ์ไม่มาเหรอ
คุณไอซ์ไปดูสาขาที่พัทยากับภรรยาเขาครับ
ไอ้นี่นี่มาทีไรไม่เคยอยู่ร้านงั้นฉันเอาเหมือนเดิมแล้วกันแล้วขอไวน์ที่ฝากไว้ด้วย
ได้ครับ คุณปุ้ยครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วผู้ชายคนเมื่อกี้
เขาเป็นเพื่อนเจ้านายผมเองครับ
อ้าว ร้านนี้ไม่ใช่ร้านของคุณเหรอคะ
เปล่าครับ ผมเป็นแค่พนักงานเสิร์ฟ เมื่อกี้ก็เพื่อนเจ้านายผม คุณปุ้ยรอตรงนี้แป๊บนะครับ ผมไปทำงานก่อน
พี่ใหม่ แกได้ยินใช่ไหมอ่ะ
โอ้ได้ยินแล้วจะมาจับเจ้าของร้านดันได้เด็กเสิร์ฟซะงั้นน่ะ
อุตส่าห์เตรียมตัวมาเป็นอาทิตย์ ทำไมเป็นแบบนี้ได้วะ ปีใหม่ ฉันว่าฉันเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ละ เพื่อนเจ้าของร้าน
อืม นี่ หลังจากที่ฉันสังเกตการณ์นะคนนี้น่าจะเป็นนักธุรกิจ
อ้าวแล้วเจ้าของร้านอาหารอะ
เจ้าของร้านที่ไหนเขาเป็นแค่เด็กเสิร์ฟตอนเนี้ยฉันเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ให้ละ
คนนี้รวยจริง เป็นถึงเพื่อนเจ้าของร้านอาหาร ฉันว่านะ ไม่ธรรมดา
แล้วทำไมแกไม่จับเจ้าของร้านตัวจริงไปเลยอะ
คนนั้นเขามีเมียแล้วย่ะ เอาลายนี้แหละ ฉันล็อกไว้แล้ว
งั้นครั้งเนี้ยเราต้องเรียนรู้เรื่องงานบริหารแล้วก็เข้าโปรแกรม Excel ด้วยนะเพราะมันเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่สายเนี้ยต้องเรียน
โปรแกรมเนี้ยฉันเคยเรียนมาก่อน พอจะมีความรู้อยู่บ้าง
นี่ทำไมเราต้องเรียน Excel เพื่อเข้าไปคุยกับผู้ชายด้วยอะเราควรไปคุยกับเขาดีๆไม่ได้หรอ
พึ่ง นี่มันไม่ใช่การจีบผู้ชายธรรมดานะ มันคือการจีบผู้ชายรวย
เออเข้าใจไหมผู้ชายรวยอะ แล้วแกไม่อยากมีผัวรวยบ้างเหรอพึ่ง
ไม่เอาอ่ะถ้ามีฉันก็ขอมีให้ฉันเอื้อมถึงก็แล้วกันไม่อยากฝันสูงขนาดนั้นอ่ะ
ช่างพึ่งมันเถอะเดี๋ยวเรียนเรื่องนี้จบแล้วอ่ะเดี๋ยวไปเรียนเรื่องการลงทุนต่อนะสำคัญมากแล้วแกอ่ะอย่าลืมแต่งตัวเป็นนักธุรกิจสาวด้วยล่ะ
คุณปุ้ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ครั้งก่อนผมยังไม่ได้ขอเบอร์ไว้เลย แล้วที่บอกว่าเราจะไปดูหนัง
ขอโทษนะคะ ฉันไม่สะดวกไปกับคุณแล้วอะค่ะ
เอ้า
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เสร็จเพื่อนฉันแน่พ่อหนุ่มนักธุรกิจ
ไทยตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีค่ะ เพราะตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนพฤษภาคมชะลอต่ำสุดในรอบ ยี่สิบเอ็ด เดือน ตัวเลขเฉลี่ย ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่มขึ้น สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โห คุณปุ้ยดูเก่งจังเลยนะครับ นานๆจะเจอผู้หญิงที่คุยกันถูกคอกับเรื่องพวกนี้
โหจำได้ว่าสอนไปแค่การทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็เรื่องการลงทุนไปนิดหน่อยนี่หว่านี่รู้ยันเศรษฐกิจโลกเลยเหรอ
ว่าแต่คุณกิตพอจะแนะนำได้ไหมคะ ว่าหุ้นที่มาแรงช่วงนี้เข้าตัวไหนดี
ผมเองก็ยังไม่อยากจะแนะนำเลยครับ ช่วงนี้ก็ติดดอยอยู่
อ๋อเหรอคะ
ฮัลโหลครับคุณดีม ให้ผมไปรับที่โรงเรียนคุณหนู ได้ครับ
ลูกค้าโทรมาเหรอคะ
เปล่าครับ เจ้านายของผมอะขอให้ผมไปรับลูกเขาที่โรงเรียน
รับลูก ลูกเจ้านาย
ครับ ก็ผมเป็นคนขับรถนี่ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับคุณปุ้ย ผมขอไลน์คุณหน่อย คุณคุยสนุกมากอะผมอยากจะรู้จักคุณเพิ่ม
อ๋อ ขอโทษค่ะ พอดีฉันไม่เล่นไลน์
อ๋อเหรอครับ เอาไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาเจอกันใหม่ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน เดี๋ยวหน้าโรงเรียนคุณหนูอ่ะเดี๋ยวรถมันจะติด
ปีใหม่ คนขับรถแต่งตัวดีขนาดนั้นเลยเหรอ แถมเล่นหุ้นอีกอ่ะ
มันไม่แปลกหรอก ขนาดแกเป็นสาวโรงงานแกยังเข้าใจเรื่องนี้เลย แล้วนี่จะเอาไงต่ออ่ะ
อะไรวะ อุตส่าห์วางแผนมาอย่างดี
Yes. Okay, thanks.
Mango
แปลว่า
มาม่วง
เงี้ยวเงี้ยวอันนี้อะไร อันนี้อะไร
แมวแมว
ภาษาอังกฤษอ่ะ
Cat cat C A T cat แมว
วันนี้เรียนภาษาอังกฤษกันเหรอจ๊ะ
ใช่ พึ่งต่อไปนี้อ่ะแกเรียกฉันว่ามาดามได้เลยนะ
หาทำดีนะพวกแกเนี่ย
Yes เพื่อนแกอะจะมีผัวเป็นฝรั่งแล้วนะ
Very good ปีใหม่สอนฉันอีกนะ ขอยากๆกว่านี้เลย
ฮะ เปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้ว คราวนี้ลอกของนอกเลยเหรอ
ใช่ คราวนี้แหละ รวยแท้แน่นอน
นี่ แค่เห็นว่าเป็นฝรั่งอ่ะ จะคิดว่ารวยทุกคนก็ไม่ได้นะ
รวยสิ คนมีผัวฝรั่งอะรวยทั้งนั้นแหละ แกดูไว้เลยนะพึ่ง
หาผัวทั้งทีต้องเข้าหลักสูตรเหมือนเรียนมหาลัยเลยเว้ย
นี่อะไร โบ๊ทอืมอันนี้ล่ะ
ไปนั่งเรือกัน
อืม อยากนั่งเหมือนกันนะ
เป็นไงอ่ะ ฉันเหมือนผู้ดีฝรั่งหรือยัง
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่
Hello How are you? What's your name? Can I sit here?
ผมพูดไทยได้ครับ
อ้าว
อ้าว
นั่งก่อนสิครับ
ค่ะ
ผมชื่อปอนนะครับ คุณคนสวยชื่ออะไร
เอ่อ เชอร์บอยค่ะ
นั่นไง ฝึกพูดภาษาอังกฤษทุกวัน กินข้าวก็พูด อาบน้ำก็พูด สวดมนต์ก็แทบจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว กลายเป็นคนไทยซะได้เฮ้ย แกดูให้เพื่อนยังไงเนี่ยปีใหม่ โอ้ย ฉันละเพลียกับพวกแกจริงๆเลย
คุณปุ้ยนี่ผิวพรรณดูดีมากเลยนะครับ เหมาะกับเป็นผู้ดีจริง
พอดีว่าปุ้ยดูแลตัวเองดีอะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังมองหาสิ่งดีๆอยู่นะคะ น่าจะอยู่แถวๆนี้
ๆ ใช่ครับ แถวเนี้ยมีสิ่งดีๆสำหรับคนสวยแบบคุณปุ้ยเสมอ
เอาแล้วสงสัยจะได้ก็คราวนี้แหละ
แทน ผลิตภัณฑ์น้ำนมสกัดเพื่อผิวพรรณที่ดีและอ่อนกว่าวัย ตอนนี้นะครับ เรากำลังเปิดรับตัวแทนอยู่ คุณปุ้ยอ่ะไม่ต้องห่วงเลย ถ้าคุณทำได้อ่ะ คุณจะได้รางวัลแบบนี้ คุณปุ้ยครับ ฐานลูกค้าเราเนี่ยเยอะมาก ยิ่งคุณพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย ดีเลยครับ คุณปุ้ยสนใจไหมครับ เออ ถ้าคุณปุ้ยสนใจเนี่ย ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ Thanks มาดาม
นี่แกไปซื้อของเขามาทำไมเนี่ย
ก็เขาพูดเก่งนี่ ฉันก็เลยเคลิ้มอ่ะกลัวแกไม่มาช่วยฉันเลยนะ
แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่าแกจะแจ็คพอตเจอคนขายของอ่ะ
ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ ความพยายามไม่เห็นมีความหมายเลย ฉันทำไปทำไมเนี่ย
เอาน่าค่อยๆหาใหม่นะ
ที่แกพยายามมาทั้งหมดนี้ก็แค่อยากมีผัวรวยอ่ะปุ้ย
ใช่ เพราะมันทำให้ชีวิตฉันน่ะดีกว่าที่เป็นอยู่ได้ ดูอย่างปีใหม่สิ
ฉันเข้าใจนะว่าใครๆเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีทั้งนั้นแหละ แกน่าจะใช้ความพยายามให้เหมาะนะ ปีใหม่ก็เหมือนกันสอนเพื่อนแต่ละอย่าง
ก็ฉันอยากให้เพื่อนได้ดีเหมือนฉันนี่
ฉันทำไปเพื่ออะไรกันนะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก ฮะ ค่ะค่ะค่ะ ส่งมาได้เลย ปุ้ย สนใจไหม บริษัทเพื่อนสามีฉันหาคนอยู่ ดูนี่สิ
มีความรู้เรื่อง Excel เข้าใจเรื่องงานบัญชีเบื้องต้น มีความสามารถภาษาอังกฤษจะพิจารณาเป็นพิเศษ ยินดีรับผู้ไม่มีประสบการณ์เงินเดือนเริ่มต้นสามหมื่นโหสามหมื่นเลยเหรอ
ปุ้ย แกได้เรื่องพวกนี้นี่ โอกาสที่แท้จริงอะมาถึงแล้วนะ
ลองสมัครดู
จากที่ให้คุณลองทำแบบทดสอบ คุณทำผ่านหมดเลยนะคะ คุณเริ่มงานได้เมื่อไหร่คะ
พร้อมเริ่มได้เลยค่ะ เนี่ย ประโยคนี้ความหมายไม่เหมือนกันนะ ถึงจะเขียนเหมือนกันก็ตาม
ปุ้ย
คะ
เดี๋ยวคุณช่วยเช็คยอดรายได้นำส่งของบริษัทนี้หน่อยนะ เขาดีลกับเราไว้
ได้ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจัดการให้นะคะ
คุณนี้ทำงานเก่งจริงๆ สงสัยคงจะได้ผ่านการทดลองงานก่อนกำหนด
ใส่สูตรตรงนี้แล้ว อย่าลืมใส่เท่ากับด้วยนะ ฟังอยู่ปะเนี่ย
ทีปุ้ยยังไม่ฟังผมเลย
ฟังอะไร
ก็ฟังเสียงหัวใจผมไง
แหวะเสี่ยว
ไปดูหนังด้วยกันไหมครับ คนอะไรวะ ทั้งสวย ทั้งเก่งอุ้ย
โหเพื่อนฉันจากยายปุ้ยกลายเป็นคุณปุ้ยไปแล้ว
ได้ข่าวว่ามีผู้งานดีมาตามจีบไม่ใช่หรอ
เรื่องผู้ชายอ่ะ ค่อยว่ากันดีกว่า ตอนเนี้ยฉันว่าไม่มีผู้ชายที่ไหนคู่ควรกับฉันเลย
รู้งี้ฉันเข้าคอร์สกับแกด้วยดีกว่า ไม่คิดเลยว่าจะได้ความรู้เยอะขนาดเนี้ย
อุ้ยเป็นคนหัวไวอ่ะ ฉันสอนอะไรไปก็ได้มากกว่าที่ฉันให้ไปอีก
เรียนเพิ่มตอนนี้ยังทันนะพึ่ง เดี๋ยวฉันกับปีใหม่สอนให้
เอาสิ งั้นฉันขอเริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนเลย
ได้สิ อย่างสีเหลือง
Yellow
มีด
อีโต้